Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca.
ณเมืองแห่งหนึ่ง มีทหารเฝ้ายาม ผู้ถือโล่แห่งกัปตันอเมริกา นอกจากมีโล่ที่แข็งแกร่งแล้ว ตัวเขาเองยังมีดาบเขี้ยวพระจันทร์ วันนี้ก็เฝ้ายามอยู่นาน ไม่เห็นมีเรื่องอะไรเข้ามาให้น่าตื่นเต้นเลยสักนิด สนใจแต่ดาบตัวเองเดี๋ยวดาบที่ประเทศว้าว โล่เนี่ยทำจากอนาเมเทียม ขโมยมาจากกัปตันอเมริกาอีกที มาเปลี่ยนลาย สวยงามเก๋ไกรเลยทีเดียว ด้านข้างของเขามีหุ่นยนต์ลาดตระเวน เป็นหุ่นยนต์ที่ดูเหมือนไม่ใช่หุ่นยนต์แห่งโลกอนาคต หุ่นยนต์พลังเวทหรือไง <laughs> มึงเป็นหุ่นยนต์พลังเวทเหรอ ผมคือหุ่นยนต์ทัพทารัน วันนี้ผมจะเคลื่อนที่ด้วยระบบ automatic และเคลื่อนที่แบบดิจิตอลที่ใครหลายๆคนชอบพูดกัน ก็ไม่รู้พูดทำไมนักหนา เขาสองคนเฝ้ายามอยู่แถวนี้ตามที่หัวหน้าทัพของเขาได้สั่ง ในสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยนักรบและกองโจรมากมาย แต่ทหารหนุ่มคนนี้เขาเป็นทหารของฝั่งตรงข้าม เขาสอดแนมอยู่กับนกของเขา นกของเขาคือนกพิราบ นกพิราบสีขาว เฮ้ยใครเข้าเฟรมมาเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งพี่กำลังถ่ายรูปอยู่เฮ้ยไม่ถ่ายหนังอยู่ นกพิราบกับเขากำลังยืนคุยกันและกำลังตรวจส่องเวรยามดูว่าพวกทหารสายเหลืองพวกนั้นจะกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ นี่เจ้านกแกเห็นอะไรไหม ฉันไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย เมื่อยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะ แทนที่จะได้เจอสาวแหลมๆบ้าง ต้องมายืนชมนกชมไม้ แล้วก็มาคุยกับนกอย่างแกเนี่ยบ้าจริงๆ
คิดว่าฉันอยากคุยกับแกมากหรือไงแกมันก็คนบ้านั่นแหละแม้ว่ายืนโบกอะไรอยู่แถวนี้ก็ไม่รู้ข่าวข่าวเงียบหายไม่รู้จะกลับไปรายงานมายืนอู้อยู่แถวนี้ถ้าฉันกลับไปฉันจะไปฟ้องเจ้านายให้หมด
แกอย่าพูดอย่างนั้นนะแกอยากเป็นนกพิราบผัดเผ็ดหรือไง
ฉันไม่อยากเป็นแกจะบ้าเหรอนกพิราบใครที่ไหนเขากิน
เขามีกินตั้งหลายประเทศแกไม่รู้หรอก สิ่งที่เขากำลังจะมองอยู่นั้นก็คือกองทัพของทหารที่ขโมยอนาเมเทียมของกัปตันอเมริกา
แกก็ลงไปสู้กับมันสักทีสิมัวแต่มองอยู่นั่นแหละ
โอ้ยฉันจะไปสู้ได้ไงเล่า ฉันไม่มีเรี่ยวแรงอะไรดูฉันตัวผอมกระหล่อง
เออน่าฉันรู้ว่านายทำได้สู้ๆนะ
ไม่หรอกฉันรอให้คนอื่นไปทำดีกว่า ภายในหน่วยกองโจรของทหารสีเหลือง ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีแค่ทหารอย่างเดียว เขามีเสือด้วย เสือพวกนี้ไม่ใช่เสือธรรมดา มันคือเสือเพ่น เวลาเจอคนบุกเข้ามาในฐาน มันจะเพ่นก่อนเขาทุกที ด้านในเต็มไปด้วยทหารแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทหารที่ใช้ปืนยิง ทหารที่ใช้ขวาน และทหารที่ใช้ดาวกระจาย นั่นก็คือนินจานั่นเอง ไม่รู้จะเรียกทหารทำไม หัวหน้าใหญ่ของเขาก็คือเจ้าตัวสีแดงอยู่ตรงนู้น ลักษณะเด่นของมันเป็นตัวสีแดงแล้วมันก็จะเดินไปกับแมวดำของมัน เอ้ยไม่ใช่แมวอ่ะ เสือ ในกองทัพของมันนั้นเต็มไปด้วยอันตราย ไม่ว่าผู้กล้าท่านไหนที่ตั้งใจจะเข้ามาที่นี่ก็ต้องดับไปทุกราย และไม่มีใครที่จะสามารถสู้กับหัวหน้ามันได้อย่างง่ายดาย พวกมันฝึกเสือเพ่นจนเชี่ยวชาญ อย่างมันสั่งให้หมอบ เฮ้ยไอเสือเพ่นหมอบสิ หมอบ ข้าบอกให้หมอบ มันก็ขู่ หลังจากถูกสั่งให้หมอบเสือเพ่นก็ขู่ เฮ้ย เสือเพ่นยืนขึ้น ยืนขึ้นสิ ยืน เสือเพ่นก็ขู่เสือเพ่นวิ่งไปข้างหน้าเลยไปคาบมาวิ่งไปวิ่งไปสิวิ่งไปบอกให้วิ่ง เสือเพ่นก็ขู่สรุปมันทำอะไรไม่ได้สักอย่างขู่เป็นอย่างเดียวเสือเพ่นกองทัพของพวกมันมักจะจับคนมาขังไว้โดยเจ้าหนุ่มสอดแนมคนนั้นพยายามตั้งใจเข้ามาช่วยเพื่อนอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่สามารถเข้ามาได้เฮ้ยนายแย่แน่เลยเราถูกจับมาเราจะโดนทำอะไรไหมเนี่ยนายใจเย็นๆก่อนอย่าพึ่งนะเดี๋ยวทุกคนก็มาช่วยเราเองโถทำเป็นพูดไปเถอะฉันนี่แหละสายเหลืองแกเห็นผ้าที่อยู่บนคอฉันไหมนี่แหละทำจากเล่นเหลืองทั้งนั้นเลยนะเนี่ยกว่ามันจะเหลืองได้ขนาดนี้แกก็คิดดูว่าทัพของฉันต้องเล่นเหลืองมากี่ลายในกองทัพของพวกมันมีทหารที่ถือปืนแต่ไม่ได้แบกปูนแต่กำลังจะไปโบกตึกอยู่เฮ้ยแทนที่ข้าจะได้ไปโบกตึกข้าต้องมาดูแลไอ้พวกคนพวกนี้เฮ้ย ยิงปืนเล่นแม่งเลยยิงใส่กล้องนี่แหละเฮ้ย นี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะ เหลงยิง เอ้ยนี่ยิงรัวเป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงนี่เทพปะล่ะใส่ลูกใส่ลูก ยิง ยิงอะไรนักหนาปัดลูกกระสุนกลับไปได้ด้วยกล้องปัด <laughs> กล้องปัดลูกกระสุนกลับไปจะบ้าหรือไงมึงยิงรัวอะไรขนาดนั้น กองทัพนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายกว่าเขาจะฝึกเสือกับหมีให้มาอยู่ด้วยกันได้มันก็นานมากดูสีหน้าของหมีและเสือนี่สิไอ้หมีเมื่อไรเราจะแดกคนคนนี้วะรอให้มันเผลอก่อนรอให้มันเผลอก่อนรอมันเดินไปไกลๆเพื่อนมันก่อนเราจะได้แดกมันเลยเฮ้ยพวกเอ็งพูดอะไรกันวะข้าได้ยินนะเว้ยไอ้หมีกับไอ้เสือแม่เดี๋ยวพ่อจะเคี่ยนตูดลายเลยนี่โอ้ขอโทษครับผมหมีมีหน้าตาที่ตลกขบขันเขาอ้าปากตลอดเหมือนกับเจอสิ่งที่สำคัญว้ายตกใจหมดเลยตีกล้องทำไมล่ะเนี่ยในหน่วยของเขายังมีทหารปืนใหญ่โอ้โหไม่รู้ว่าเป็นติ่งอาร์เซนอลหรือเปล่าแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยยิงปืนใหญ่ได้ชะงัดนักพวกเขาโชว์สเต็ปโชว์ลีลาแบบขั้นเทพลีลาของพวกเขานั้นเทพยิ่งนักแถมเขายังชอบเก๊กท่าโอ้โหหน้าตาของเขาไม่มีมึงจะตีกล้องทำไมนักหนาพอแล้ว <laughs> นี่ดูท่าทางการยิงปืนใหญ่ของเขาด้วย พวกนี้เนี่ยก๊อปปี้ล็อกแมนเอ็กเซ่มาจะชัดเลยล็อกแมนเอ็กเซ่ล็อกแมนเอ็กเซ่นี่แน่เป็นไงครับท่ายิงของผมสุดยอดไหมฮะดีแล้วดีแล้วแต่เลิกยิงใส่กล้องทีได้ไหมกล้องจะตายบอกให้มึงเลิกโอ้โห มันเป็นอะไรเนี่ย บอกให้เลิกฮะจะทำเนื้อเรื่องอยู่
โหยหาความรักความเมตตา
ระหว่างพวกโจรกำลังกำเริบเสิบสานก็มีกลุ่มทหารที่ยังเข้ามาสู้กันอย่างต่อเนื่องทหารคนนี้เป็นกลุ่มในหน่วยองครักษ์ที่จะจัดการกับทหารรับจ้างฝั่งโกงโดยการต่อสู้ระหว่างธนูกับปืนใช่แล้วเป็นการต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบโอ้โหแม่งเอ้ยแต่ฝั่งทหารรับจ้างเองก็ไม่แพ้กันต่อสู้โดยใช้ปืนใหญ่กับปืนสั้นมึงจะบ้าหรือไงเรามาดูคู่ที่สูสี <laughs> สูสีสุดๆเขาใช้ธนูยิงแต่อีกนายหนึ่งใช้ปืนถ้ามึงจ่อกันขนาดนี้มึงไม่เอาด้ามฟาดกันไปเลยนี่แน่โอ้โหหลบได้ด้วยไม่ธรรมดา นี่ยิงเข้าไปเป็นยังไงไปดูคู่ที่สูสีกันดีกว่าครับมาดูที่คู่เอกในวันนี้ระหว่างนักรบดาบโล่อนาเมเทียมกับนักรบขวานมหัศจรรย์เอาละครับเขาเริ่มเปิดไปก่อนแล้วจังหวะนี้หมุนตัวควงเข้าไปยังไงครับผมนี่ไงโอ้โหเทพมากฮะการโจมตีจงแพ้ไปซะนี่เป็นการพูดด้วยพูดเองด้วยให้กูพูดเองดีกว่าไหมเฮ้ยจะ บอกโหบังอาจเอาโล่มาดันข้าเหรออีหอยหลอดโดนหน่อยอีเด้อฉันเป็นเจนะจ๊ะอย่ามาทำฉันแบบนี้ฉันเจ็บเฮ้ยแล้วก็ไม่บอกว่าแกเป็นเจโธ่ หลงสู้มาตั้งนานรู้งี้ไม่ฆ่าดีกว่าเจเหมือนกันโยนมาใส่ตากล้องด้วยจิบหายละต่อมาเรามาดูพ่อหนุ่มนักนินจาคนนี้กันเถอะอ้าวตายหาไปแล้วยังไม่ทันได้ดูเลยทันใดนั้นก็มีหนูน้อยมหัศจรรย์ผู้ถือดาบมากับลูกแก้วโอ้โหท่าการโจมตีของเขาไม่ใช่ธรรมดาเลยว่าเขาเป็นตัวเอกในเรื่องนี้นี่เดินเท่มากโอ้โหมาแล้วตอนนี้เขาเจอกับหุ่นยนต์เขาบอกหุ่นยนต์ก็บ่ยั่นบุกเข้าโจมตีไปครับใช้2ดาบของเขาเอ้ยดาบเดียวนี่หว่าแล้วก็มี3ลูกแก้วโอ้โหโจมตีหุ่นยนต์จนแขนหลุดไปเลยจังหวะนี้เขายังวิ่งไปต่อ
ไม่มีทางหรอกที่ผมจะแพ้กับพวกโจรพวกนี้
เขาวิ่งไปอย่างต่อเนื่องเอาละครับดาบสีฟ้าของเขามีชื่อว่า lightsaber นั่นมันคือดาบ Star Wars เขาวิ่งไปทหารปืนใหญ่ก็วิ่งซอยเท้าแม้จะตัวเล็กแต่ว่าซอยเท้ารวดเร็วมากโอ้โหไม่น่าเชื่อเขากำลังวิ่งมาถึงกลุ่มคนทำดีมากไปจัดการมันซะเขาได้รับภารกิจจากหัวหน้ากลุ่มสอดแนมให้เข้าไปสอดแหนมในกลุ่มบ้านหมู่โจรทุยกลุ่มหมู่บ้านโจรเขาไปแล้วโอ้โหพุ่งไปด้วยความเร็วแสงบินไปบินมาเขาท่องยุทธภพแม้ว่าตัวเขาจะเล็กมากแต่เขาก็ไม่เคยมีความกลัวเขาเดินอยู่กลางป่าคนเดียวเอ้ยสองคนรวมตากล้องด้วยเขามาอยู่ที่หน้ากองไฟเอาละครับเขากำลังสงสัยว่าไอ้หมอนี่ตามกูมาทำไมกูเข้าไปดีกว่าแล้วก็จบไปบริบูรณ์นะคะระหว่างที่นักรบคนหนึ่งหนีทัพไปก็มีแม่สาวขายาวผมขาวคนหนึ่งเข้ามาช่วยเหลือในการกอบกู้กองทัพหน่วยสอดแนมตอนนี้เธอได้มุ่งทำลายสายเหลืองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสายเหลืองนินจาว้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้าโอ้โห พลังของเธอนั้นแกร่งกล้ายิ่งนักแม้ว่าจะหล่อแค่ไหนก็ไม่สามารถทำให้เธอพ่ายแพ้ได้เธอโจมตีผู้ชายร่างใหญ่โดยไม่กลัวแม้แต่น้อยจังหวะนี้เป็นการต่อสู้ระหว่างนักสาวนินจาโอ้เจ้าโอ้โหหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังนินจาหายตัวไปแต่เธอรู้ครับเธอมี sense spider sense โอ้โหขาเธอโดนยึดอยู่เฮ้ยมาแล้วฮะหัวหน้ากองบัญชาการ ลงมา2ตัวเลย ผู้หญิงคนนี้ตัวเล็กๆคนเดียวจะสามารถสู้ผู้ชาย2โอ้โหมึงแมนมากมึงลุมผู้หญิงเธอบอกเธอไม่กลัวเธอโจมตีอย่างเต็มที่ครับผมโจมตีด้วยพลังเวทที่เธอมีบุกทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้งแม้จะเป็น2ตัวหรือ3ตัวเธอก็ไม่กลัวเรียบร้อยครับผมหัวหน้าหน่วยควบคุมยามตายแต่ไม่รู้ว่าเธอจะไปสู้กับหัวหน้าใหญ่หรือเปล่าจังหวะนี้เธอได้บุกโจมตีทหารรับจ้างแต่ว่าเฮ้ยมึงจะตีกล้องทำไมเนี่ยขอบคุณค่ะที่มาช่วยหนูนะคะเธอเป็นนักโพสท่าตัวยงเธอน่าจะล็อกเอาท์ออกไปแล้ว What โอ้โหเธอเนียนมากเธอ เธอแข็งเป็นก้อนหินโอเคฮะก็หอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาฆ่ายามันจ๊อกกันนะไอ้บ้าคอละคังโหยเฮ้ยเจ้าบ้าอ่ะโอเคลองฆ่ายามันจ๊อกดิไหนๆก็ไม่มีคนแสดงแล้วกูแสดงเองก็ได้ปุ๊บปุ๊บว่านี่ไม่ได้แดกพี่หรอกปุ๊บปุ๊บ จึ๊บโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ยเจ้าบ้า โอ้โหเต็มหน้ากูเลยมีหอยหลอด เอาปั๊มยากันเต็มที่ <laughs> โอ้โหกูมาทำอะไรวะเนี่ย อุ้ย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  ตายครับสรุปไม่สามารถฆ่ายามันจ๊อกได้ก็รอให้ผู้กล้าคนต่อไปมาฆ่าแทนครับผมจบ